สวัสดีค่ะ โบเองค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆคิดเหมือนกันไหมคะว่าโครงการดีๆที่คณะวิทยาศาสตร์มจธ.ได้จัดขึ้นเป็นโครงการที่เยี่ยมมากๆเลยนะคะ นอกจากเรานะคะจะสามารถย่นระยะเวลาการเรียน 4 ปีในรั้วมหาวิทยาลัยเนี่ยให้สั้นลงได้แล้ว เอาจริงๆ โครงการนี้เหมาะมากกับทุกเพศทุกวัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อนๆ หรือว่าน้องๆม.ปลายสายวิทย์ที่ตั้งใจที่จะเรียนต่อในสายวิทย์ เราสามารถเลือกเรียนวิชาพื้นฐานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟิสิกส์ เคมี ชีวะ คณิตศาสตร์นะคะ ตามโมดูลย่อยที่เราสนใจได้เลยค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ เราสามารถเทียบโอนหน่วยกิตตอนที่เราเข้ามาเรียนที่มจธ.ได้ด้วยนะคะ ซึ่งก็มีโมดูลย่อยนะคะ ให้เราได้เลือกเรียนมากมายเลยค่ะ ไหนมีใครชอบเรียนคณิตศาสตร์บ้างไหมเอ่ย อย่างวิชาคณิตศาสตร์นะคะก็จะมีโมดูลย่อยนะคะ เช่น ฟังก์ชันลิมิตและความต่อเนื่องนะคะ ปริพันธ์ค่ะ อนุพันธ์นะคะ หรือว่าจะเป็นอนุพันธ์ของฟังก์ชันหลายตัวแปรค่ะ ไปต่อกันที่วิชาฟิสิกส์นะคะ จะมีโมดูลย่อยเช่น แรงและการเคลื่อนที่นะคะ หรือว่าการสั่นและวัสดุนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของฟิสิกส์อุณหภาพก็มีเช่นกันค่ะ หรือจะเป็นโมดูลย่อยนะคะ ของวิชาเคมี เช่นอะตอมและโมเลกุล หน่วยและปริมาณสารสัมพันธ์ สสาร จลนศาสตร์และสมดุล ไฟฟ้าเคมีค่ะ คณิตศาสตร์ไปแล้วเคมีไปแล้วฟิสิกส์ไปแล้วนะคะ มาต่อกันที่ชีววิทยานะคะ ชีววิทยานะคะมีโมดูลย่อยนะคะ เช่น ชีววิทยาของเซลล์นะคะ กระบวนการและรูปแบบในชีววิทยา และชีววิทยาของสิ่งมีชีวิตชั้นสูงค่ะ โดยอันนี้นะคะเราได้ยกตัวอย่างให้เพื่อนๆนะคะ ได้เห็นภาพกันมากขึ้นโดยแต่ละโมดูลย่อยนะคะ ก็จะมีจำนวนหน่วยกิตบอกเราไว้แล้วค่ะ และเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะ ที่เพื่อนๆ หรือว่าน้องๆม.ปลายนะคะ ที่จะเข้ามาเรียนในโครงการนี้ค่ะ เพราะเอาจริงๆ โบคิดว่าโครงการนี้นะคะทำให้เราอะค่ะ เป็นคนที่ใช้เวลาอย่างคุ้มค่านะคะ เราสามารถย่นระยะเวลาการเรียนในรั้วมหาวิทยาลัยเนี่ยให้สั้นลงได้ เรียนจบก่อนทำงานก่อนได้ใช้ชีวิตก่อนค่ะ ถ้าใครนะคะอยากสอบถามรายละเอียดทั้งหมดเพื่อวางแผนการเรียนนะคะ หรืออยากดูรอบเรียนรอบสมัครนะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมง่ายๆค่ะ แค่สแกน QR code นี้ สแกนแล้วลงทะเบียนเรียนได้เลยค่ะ มาเรียนกับโบเยอะๆนะคะ